วันนี้ผมจะมาคัดแยกพลาสติกแข็งครับพลาสติกแข็งชิ้นเล็กเห็นไหมครับ นี่ครับชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ส่วนมากเป็นชิ้นเล็กนะครับ นี่ครับ ที่ผมกดกดเป็นกองผมจะทำความสะอาดนะครับ ชิ้นเล็กๆนี่ผมก็จะเก็บใส่ถุงนะครับนี่ครับ ใส่ถุง ตัวไหนขายไม่ได้ ผมก็จะเก็บไว้อีกกองหนึ่งนะครับนี่ครับ เพราะว่าถ้าเอาไปทิ้งก็ เสียดายนะครับ ผมก็เลยจะเก็บ ใส่ ถุงใส่กระสอบไว้นะครับ นี่ครับ ขายได้อยู่นะครับ นี่ครับ มีมีหลายกอง นี่นี่ครับ ที่ผมจะคัดแยกครับ นี่ครับ หลายกองมากเลยครับ ครับ ใช่ครับ นี่ครับ ก็มันก็จะเก็บทำความสะอาดครับ นี่ครับกองนี้ครับสำคัญกองนี้ นี่ครับ นี่ครับ แยกชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ ส่วนมากแข็งนะครับ เลือกแข็งครับ นี่ครับ แข็งนี่ครับ ว่าจะเลือกแข็ง นะครับ นี่ครับ อันดับแรกผมจะเลือกแข็งก่อนนะครับ นี่ครับแข็ง ครับแข็งนะครับ มีหลายอย่างอ่อนนะครับ อ่อนนี่ผมจะกองไว้อีกกองหนึ่งครับ ทำเป็นกองเป็นกองไว้ นี่แข็งครับ นี่ครับแข็ง นี่ก็ไปแข็งครับนี่ครับมันแข็งครับ ถ้าทิ้งก็เสียดายนะครับนี่ครับ ขายก็ได้หลายบาทอยู่นะครับ นะครับ ถ้าขาย นี่ครับ ที่แรกว่าผมจะเก็บทิ้งนะครับ นี่ครับว่าผมจะเก็บทิ้ง <laughs> คิดไปคิดมาผมก็เลยมาเลือกเอาครับ เลือกตัวไหนที่ขายได้ครับ หนึ่งกิโลขาย ส่วนอ่อนนี่ผมจะไม่เอาใส่นะครับ จะใส่แข็งอย่างเดียวนะครับ นี่ครับเป็นแข็งครับแข็ง นี่ครับ ถ้า ทิ้งก็ไม่ไม่ได้เงินนะครับนี่ผมซื้อรวมๆกันมาครับ เนี่ยผมซื้อมานานแล้วครับ ต่อไปผมก็จะแยกแยกซื้อนะครับแยกซื้อว่า ชิ้นเล็กอีกราคาหนึ่งชิ้นใหญ่อีกราคาหนึ่งครับ ถ้าซื้อแบบนี้ไม่ไหวครับ อืม เสี่ยงต่อขาดทุนครับเพื่อนๆ ครับ ไม่ค่อยคุ้มครับ เพราะว่ามันได้ขายเฉพาะชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กนี่ เขาไม่อยากซื้อครับ พูด ตามตรงเลยครับ แบบนี้ของแอร์ก็ ราคาจริงก็ไม่ถึงสิบบาทนะครับนี่ครับ เยอะมากครับส่วนตัวไหนไม่เอา ก็ทิ้งนะครับ นี่ครับ แข็งส่วนแข็งอ่อนส่วนอ่อนนี่ครับนี่เก่งขายขายได้หมดนะครับ นี่ครับแข็งส่วนแข็งส่วนส่วนที่ติดเหล็กก็ เอานะครับ ผมกองไว้นี่ตากแดดตากฝนครับ ตั้งแต่ปี สองปีแล้วครับ <laughs> ผมกองไว้นี่ ประมาณสองปีแล้ว เลือกแต่พลาสติกครับ ตัวไหนที่ใช้ไม่ได้ผมก็กดทิ้งครับ ลงขยะนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับนี่ครับ เลือกใส่กระสอบไว้ครับ นะครับเจ๊เขาไม่ให้เทนะครับ ชิ้นเล็กเขาให้กองกองกันไว้ ให้ใส่กระสอบ เพราะว่าเวลาคัดแยก แยกได้ครับ ส่วนที่ไม่เอาก็เยอะอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับขายได้ครับ ถ้าขยันเลือกนะครับ ขายได้ นี่ครับ อ่อน อ่อนไม่เอาครับอ่อน นี่ครับอันนี้พวกนี้ชิ้นเล็กครับ ขายได้ครับ ผมก็ อยู่ประมาณสิบบาทครับ ถ้าเลือกครับ ถ้าไม่เลือกก็ไม่ได้สักบาทนะครับบาทเดียวก็ไม่ได้ครับ <laughs> ถ้าไม่เลือก ขาย ไม่ใช่ว่าเขาจะซื้อได้ง่ายนะครับ ส่วนไม่เอาก็เยอะนะครับ ส่วนไม่เอาก็ทิ้งครับ ครับเอา ไม้กวาดมากวาดกวาดกวาดลงครับ กวาดถมดินนะครับดินตรงที่ดินผมพัง นี่ครับ ตัวไหนไม่เอานะครับก็จะถมตรงนี้ บนเบาะรถมอเตอร์ไซค์ครับที่ผมแกะ นี่ผมถมดินตรงนี้เลยครับนี่ครับตรงนี้ แล้วผมก็จะเอาดินถมนะครับนี่ครับดินทรายมันพังครับพังลงไปหนองนู่น นี่ครับ นี่ครับ เลือกเลือกใส่กระสอบนะครับ ถ้ามีลังครับเลือกใส่ลังไว้ก็ได้แบบนี้ครับ ก็ให้พนักงานช่วยกันเก็บผมเป็นคนเลือก นี่ครับแบบนี้นี่ลังแบบนี้ครับ ตัวนี้เอาไม่เอาครับผมจะเลือกแบบนี้ครับใส่ลังไว้ นี่ครับชิ้นเล็กเล็กนี่ขายได้หมดนะครับ นี่ครับอย่างยกตัวอย่างนี่ครับขายได้หมดครับเพื่อน นี่ ใส่ลังครับ เหมือนกองขยะเลยครับ มันนานนะครับ ที่จริงขายได้หลายอย่างนะครับ นี่ครับ เลือกใส่กระสอบ นี่ก็ได้ครับ เครื่องกระสอบเลยครับ หนักมากเลยครับ นี่ครับอันนี้เป็นชิ้นเล็ก ใส่กระสอบไปขายครับ นี่ครับ ก็ เยอะอยู่ครับนนครับ ต้องเลือกนะครับ เลือกใส่กระสอบไว้ นะครับ ต้องส่วนขยะนะครับ รวมกันไม่ได้ครับ ส่วนขายไม่ได้ก็ ทิ้งลงขยะนะครับ ส่วนขายไม่ได้ อันนี้ก็ขายไม่ได้ครับนี่ครับ ซื้อรวมๆกันมา ขายไม่ได้ ผมจะเลือกแต่ส่วนที่ขายได้ครับ ขายไม่ได้ ทิ้ง ส่วนไหนขายไม่ได้ผมจะไปทิ้งใส่ลังครับนี่ขายได้ครับนี่ครับ นี่ครับขายได้ครับ นี่ก็เป็นพลาสติกอ่อนครับ นี่ครับ ส่วนไปอีกกองหนึ่งครับ นี่ก็ขายไม่ได้ครับ นี่ขายไม่ได้นะครับ เพื่อนขยะครับนี่ครับ ขยะ ครับ ทีนี้ ให้ดูว่า คนซื้อพลาสติก แข็งนะครับ อันนี้เจ๊เขาบอกผมนะครับ นี่ครับเป็นประสบการณ์นะครับอันนี้ผม ลงคลิปให้ดูครับเผื่อ ใคร มีนะครับ ผมคิดว่า ส่วนมากว่าไม่มีใครให้ความสนใจหรอกครับ งานแบบนี้พลาสติก ยุ่งยากครับ ถ้าขายถูกๆส่วนมากเขาไม่ขายถูกครับ กิโลละ บาท อย่างที่พังโคนนี่ ซื้อปัจจุบันนี่ก็กิโลละสองบาทนะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ชาวบ้าน นี่ บ้านเราถูกมากเลยครับ มีหมดทุกอย่างครับ ทีนี้ผมก็จะทิ้งครับนะครับ ตัวนี้ทิ้ง บางคนว่าทำไมไม่เผาไฟทิ้งเลยไม่ได้นะครับ ซื้อมาครับ อันนี้ผมซื้อมา ทิ้งประมาณก็มีครับทิ้งก็เยอะ ไม่ใช่ว่าจะขายได้หมดนะครับ เอาทีละกองครับ เอากองนี้ก่อน นี่ก็มีหลายกองครับโน่นกองหนึ่ง ครับ โน่นครับ เอากองนี้ก่อนเคลียร์ตรงนี้ก็ ทำให้มัน สะอาดนะครับ อันนี้ดูไว้นะครับ นะครับ เป็นประสบการณ์นะครับ ใครที่ ชอบซื้อของเก่านะครับ ซื้อมาทุกอย่างไม่ใช่ว่าขายได้ทุกอย่าง นี่เขาซื้อรวมๆมาให้ผมนะครับ รวมมาก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้ทุกอย่างครับ อย่างถ้าลองกองกองแกงกองแกงพลาสติกแข็งครับ ที่เหลือก็ทิ้งครับ ในนี้มีทองแดงครับนี่ของเครื่องซักผ้านะครับ นี่ครับ ทองแดงครับในนี้ ก็เก็บไว้ครับเก็บไว้เอาทองแดงออก ถึงนิด หน่อยแต่ก็เป็นกำไรนะครับเพื่อน อย่างสายไฟนะครับนี่สายไฟ สายไฟก็มีทองแดงครับ ก็เก็บไว้ครับ อย่างอันนี้ ขายไม่ได้ครับ นี่ครับ ขายได้ก็ปนๆไปเขานะครับ ทิ้งผมก็ไม่ได้อะไร ขาดทุนครับ อันนี้ผมจะเก็บกวดครับปรับเปลี่ยนการซื้อใหม่นะครับ นี่ครับผมจะเปลี่ยนแบบใหม่นะครับ เราต้องปรับเปลี่ยนนะครับ แพงแล้วครับ ธุรกิจ ซื้อพลาสติกแข็ง ไม่มีใครอยาก ที่ อย่างนี้ครับ อันนี้เป็น ของเครื่องเอกสารครับ นี่ครับหมึก แต่ละหมึกนะครับทีนี้ดำปิดปีครับดำมือดำหน้าดำนะครับหมึกนี่ครับ นี่ก็การแกะแกะยากครับ ดำ แกะ นี่ขายได้ครับให้เขาไปแกะเอาเองครับในนี้มีทองเหลือง ครับ แต่ผมไม่แกะเพราะ ปลั๊กไฟนี่เหมือนกันครับ งานผมเยอะครับ แกะ ไม่ไหว ช่วงนี้ก็เบาบางไปหน่อยนะครับ เร่งระบายออก นี่ก็เป็น power bank นะครับ ที่สำรอง ที่ขายได้ก็คือแบตมันครับนี่ครับ แบตมันขายได้ครับแกะขายแบตเตอรี่มันกิโลหนึ่งก็ประมาณสิบบาทครับนี่ นี่เป็นรีโมทนะครับ รีโมท ขายบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์เป็นบอร์ดขยะครับนี่ครับ ขายบอร์ดขยะกิโลนึงก็แพงครับกิโลประมาณยี่สิบกว่าบาทถึงสามสิบบาทนะครับแต่ผมไม่แกะครับ ให้เท่าแก่เขาแกะครับ ทำความสะอาดแกะรอบใหม่ครับ งานแกะผมเยอะแยะ เก็บ ลังครับเลือกใส่ลังไว้ ค่อยใส่กระสอบนะครับ ผมเลือกเลือกไว้ใส่กระสอบนะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้ปนกัน นี่กวดเมื่อวานนี้ครับ ถ้าไม่ทำความสะอาดมันก็รกอยู่ตรงนี้แหละครับ ปล่อยไว้สามเดือนปีหนึ่งห้าปีก็อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ครับ แดดร้อนนะครับแดดออกแล้ว วานนี้ผมกวดลงร่องนี้ครับ อันนี้ไม่ได้กวดนะครับฝนตก ดินมันพังครับ ข้างในก็มีนะครับฝนตกดินพังลง ครับนี่ มี หน้ากากรถก็มี มีหมดทุกอย่าง ขายได้ครับนี่ครับเขาไปแยกครับ ก็ซื้อมาครับ พังลงอยู่ที่ดินครับดิน นี่ครับเก็บเอาครับ ทิ้งไม่ได้เป็นเงินทั้งนั้นครับ นานนะครับ ขายได้หมดเลยครับ นี่ครับขายได้ครับ โอ้รกมากเลยครับเพื่อนๆ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร มีปลั๊กไฟครับเขาไปแกะเอาครับมีทองเหลือง ครับ ทองเหลืองก็แพงครับ กิโลหนึ่งก็เกือบสองร้อยบาทครับ ที่ผมส่งนะครับ ใครมีเล็กๆน้อยๆก็เก็บไว้ขายได้ นี่ไม่เอาครับทิ้ง ครับ ขายไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะกวด ดินถมครับตรงนี้ นี่ครับ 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 ก็เสร็จแล้วครับ นี่ก็ขยะนะครับ ใครที่ติดตามผมไลฟ์สด ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าผมจะไลฟ์สดคลิปหนึ่งก็ประมาณ ไม่เกินสามสิบนาทีนะครับยี่สิบนาที เพราะว่าเวลาโหลดครับนานมากเลยครับโหลด ครับไม่เหมือนโหลด วิดีโอนะครับครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมผมนะครับ นี่ครับผมก็จะไปเก็บกองนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะพัก ไว้ พักโทรศัพท์ไว้สักพักหนึ่ง กวดตรงนี้เสร็จทำความสะอาดนะครับก็จะกวดให้มันสะอาดนะครับเดี๋ยวผมก็จะค่อยมาลงคลิปอีก ครั้งหนึ่งนะครับ เก็บตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายลงให้เพื่อนๆดูว่าสะอาดหรือยังครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ